ณ หุบเขาเงียบสงบแห่งหนึ่ง ในอำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ มีชุมชนเล็กๆ ชื่อว่า ชุมชนมละบริ เด็กๆ เติบโตท่ามกลางธรรมชาติ วิ่งเล่นกันอย่างเบิกบาน มีเด็กหญิงตัวน้อย ชื่อลินดา กลับได้เจอกับบางสิ่งที่กำลังรอการค้นพบ วันหนึ่ง หลังจากเล่นสนุกจนเสื้อผ้าเลอะเทอะ ลินดาเดินเข้าไปในบ้านของคุณยาย และพบกระเป๋าใบเก่าวางอยู่บนหิ้งไม้ ยายยาย กระเป๋าใบนี้คืออะไรเหรอคะ เธอถามด้วยความสงสัย คุณยายยิ้มอ่อนโยน ก่อนจะหยิบกระเป๋าใบนั้นลงมา นี่แหละลูก ญอกทะแปด กระเป๋าจากเถาวัลย์ของชาวมลบริ ยายเล่าว่า ครั้งหนึ่ง กระเป๋าแบบนี้คือของใช้ประจำบ้าน ทุกหลังคาเรือนถักมันด้วยมือจากเถาวัลย์ที่หาได้จากป่า ใต้ต้นไม้ใหญ่ คนเฒ่าคนแก่ช่วยกันถัก เด็กๆก็เฝ้ามองด้วยความสนใจ แต่นานวันเข้า ของที่เคยมีคุณค่า กลับถูกลืมไว้จนฝุ่นเกาะและไม่มีใครใส่ใจ แต่ลินดาไม่เหมือนใคร แววตาของเธอเป็นประกาย หนูอยากเรียนรู้วิธีทำค่ะยาย เธอรีบไปชวนเพื่อนๆ ที่นั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ แต่คำตอบที่ได้กลับมาคือ เหนื่อย จะไปทำทำไม เถาวัลย์ทลาย ใครเขาใช้กันแล้ว ลินดาไม่ยอมแพ้ เช้าวันต่อมา เธอเดินเข้าป่ากับคุณยาย คุณยายถือมีด ลินดาถือตะกร้า คุณยายชี้ให้ดูเถาวัลย์ทะแปด ที่พันอยู่กับต้นไม้ใหญ่ พร้อมสอนว่า เราต้องเลือกเถาวัลย์ที่แก่พอ และไม่ทำลายต้นอื่นนะลูก ลินดาค่อยๆสัมผัสเถาวัลย์ทะแปดอย่างเบามือ ในใจเธอรู้สึกได้ถึงชีวิตบางอย่าง มันไม่ใช่แค่เถาวัลย์ธรรมดาอีกต่อไป จากนั้นเธอเริ่มย้อมสีเส้นใยด้วยดอกอัญชัน เด็กๆมานั่งดูแล้วร้องออกมาอย่างตื่นเต้น ว้าว สีธรรมชาติสวยจังเลย วันหนึ่ง เธอลองฝึกถักกระเป๋ากับยาย แม้เหงื่อจะไหลเต็มใบหน้า แต่ลินดาก็ยังยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจ เด็กๆที่เคยปฏิเสธเดินผ่านมาเห็นกระเป๋าสีสวย นั่น เธอทำเองเหรอ อืม อยากลองไหมล่ะ ลินดาตอบพร้อมรอยยิ้ม และแล้วเด็กทุกคนก็มานั่งล้อมวงกับคุณยาย เถาวัลย์ที่เคยถูกลืม กลับมาอยู่ในมือพวกเขาอีกครั้ง กลายเป็นสายใยเชื่อมใจเด็กๆกับผืนป่า วันหนึ่ง พวกเขาเดินเรียงแถวเล็กๆในป่า แต่ละคนสะพายกระเป๋าหยอกใบที่ตัวเองถัก บนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และลินดาก็พูดขึ้นเบาๆ นี่ไม่ใช่แค่กระเป๋า แต่มันคือเรื่องราวของเรากับผืนป่า เพราะเมื่อเรารักและเข้าใจธรรมชาติ ภูมิปัญญาก็จะไม่สูญหาย อนาคตของผืนป่า อยู่ในมือของพวกเรา